หากเราเปรียบการต่อเชื่อมเครือข่าย IT หรือ Network เป็นเหมือนถนน หากหน่วยงาน A ต้องการเชื่อมโยงกับหน่วยงาน B เราก็เพียงสร้างถนนให้ทั้งสองเชื่อมกัน แต่ว่าหากมีหน่วยงาน C มาอีก เราก็ต้องการถนนอีกเส้น และถ้าเราต้องการเชื่อมต่อกับ D E F G แล้วก็หน่วยงานภาครัฐของไทย ซึ่งมีจำนวนมาก แต่ละหน่วยงานมีข้อมูลหลากหลาย ทั้งเหมือนและแตกต่าง หลายครั้งต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เช่น ข้อมูลทะเบียนราษฎร์ ข้อมูลกรมตำรวจ ข้อมูลประกันสุขภาพ เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้ล้วนต้องการการเชื่อมโยงกัน เพื่อให้ข้อมูลทันสมัย ทั่วถึงและมีคุณภาพ เพื่อประสิทธิภาพในการให้บริการแก่ประชาชน การเชื่อมโยงนั้น หากแต่ละหน่วยงานลงทุนสร้างเครือข่ายเอง โดยใช้บริการของเอกชน จะทำให้เกิดความซ้ำซ้อน เพราะต่างคนต่างทำ สิ้นเปลืองงบประมาณ และเสี่ยงต่อความปลอดภัยในข้อมูล เพราะการใช้บริการของเอกชน อันเป็นเครือข่ายสาธารณะ คือการแชร์ใช้เครือข่ายกับผู้อื่น ทำให้ถูกโจรกรรมข้อมูลได้ง่าย EGA สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์องค์การมหาชน จึงได้พัฒนาบริการเครือข่ายสื่อสารข้อมูล เชื่อมโยงหน่วยงานภาครัฐ หรือจินขึ้น เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ เชื่อมโยงกันได้อย่างทั่วถึงด้วยความเร็วสูง โดยเปรียบได้กับถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เส้นใหญ่ ที่เชื่อมโยงบนเครือข่ายเฉพาะสำหรับภาครัฐเท่านั้น ซึ่งแต่ละหน่วยงานจะได้รับจัดสรรแบนด์วิดท์ให้อย่างเหมาะสม อีกทั้งยังเป็นเครือข่ายที่มีความปลอดภัยสูง เพราะแยกออกมาจากเครือข่ายสาธารณะ ที่สำคัญเป็นการประหยัดงบประมาณของแต่ละหน่วยงานเป็นอย่างมาก เพราะเป็นเครือข่ายที่สร้างไว้พร้อมใช้งานอยู่แล้ว ทำให้การเชื่อมต่อและแชร์ข้อมูลภาครัฐเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั่วถึงและเท่าเทียมกันในทุกหน่วยงาน ทั้งยังเสริมด้วยบริการอย่าง VPN หรือ Virtual Private Network ซึ่งทำให้หน่วยงานสามารถสร้างถนนย่อยส่วนตัวต่อเชื่อมกันเองได้ นอกจากนั้น จินยังต่อเชื่อมเข้ากับบริการอื่น ๆ ของ EGA เช่น G-Cloud และบริการบน G-Cloud อีกมากมาย โดยเฉพาะ GSaaS Government Software as a Service เช่น e-สารบัญ SMS Document Storage และ Video Conference เป็นต้น ซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในความมุ่งมั่นของ EGA ที่จะพัฒนา ส่งเสริมและสนับสนุน การเป็น e-government ของหน่วยงานภาครัฐ เพื่อนำไปสู่การเป็นรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ที่สมบูรณ์แบบ และเพื่อการบริการที่ดีที่สุดต่อประชาชน EGA.